สวัสดีครับผมกลับมาพบกับช่องลุงเปรงอีกแล้ว วันนี้มีกิจกรรมมากมายให้มาเลือกสรรกันนะครับผม พบกับสกรีนยอนมาใหม่ ยอนฟอหล่อเฟียว มียอนคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย มาทำกิจกรรมทำ quest กันให้ครบนะครับผม แล้วก็มีนี่เลย กิจกรรม เติมคูปองแล้วก็จะรับกันนะครับผมนี่ นี่รับอ่าเป็นเหมือนลูกกวาดทิศมัดอืมเอาไปสุ่ม แล้วก็สกินเลียวมะตำนานแห่งซามูไรเองนะครับผม ในเมื่อเรารับไปแล้วเติมเราก็จะเข้าไปดูกัน มันจะสุ่มฟรีได้หนึ่งครั้งนั่นเองมา เราลองมาดูกัน ฟับ ครั้งแรก เป็นยังไง เฮ้ย ออกอะไรอะแพ็คอาวุธและแว่น ซัมเมอร์เบส เฮ้ย คืออะไร เดี๋ยวลองไปดูกันสิ ว่าได้อะไรกัน มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย แพ็คอาวุธ อันนี้มันของอะไร ไอริหรือเปล่า เนี่ยก็มา นี่มีตาสกิน เลือกรับหนึ่งฮีโร่ถาวร ในราคา เก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นทุกคน เก้าสิบเก้า คูปอง มาเลือกรับกันได้เลย แล้วก็มาไฮไลท์ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบเก้า คูปองเท่านั้นทุกคน ลองไปเลือกดูนะทุกคนนะ มันมีสกรีน อัลติเมทนี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะ แล้วก็ตาสกรีนเลเจนด์ สิบหกจุดห้าศูนย์ แล้วก็ตาอัญเชิญสกินลิมิเต็ด แปดสิบสองจุดห้า โอ้ย จะออกอะไรกันนี่ แต่ตาสกินอัลติเมทนี่แบบมีโอกาสน้อยมากๆนะทุกคน แต่ก็ลองดูกันได้นะทุกคน ลองดู ทำให้ดูเป็นแนวทางไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ลองดูกันมา ว่าจะได้อะไรกัน ไป ลองดูกันสิทุกคนลุงวัดดวงอีกแล้ว ได้อะไร วับ limited โอ้โห ไป อืมหืม เนี่ยแล้วมันก็อยู่ในคลังนี้ทุกคน เอาออกมาดูกัน โอ้โห อ๋อ มันจะเลือกได้นี่เองทุกคน ลองดูสิ อันนี้คือเด็กตรา มีอะไรบ้าง อันนี้คือแก๊ก อ๋อ มีอะไร แม็ก จะกินอะไร เทล อ๋อ มีให้เลือก ลองไปเลือกกันดูนะทุกคนนะ อันนี้ล่ะทุกคน ได้อะไร เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ชิ้นส่วน อ๋อ ยินดีคุณได้รับชิ้นส่วนใหม่ เป็นอะไรอ่ะ แขนเหรอ งงมาก อ๋อ ลองไปดูกันนะทุกคนนะ คลิปนี้ก็จะจบ ประมาณนี้นะทุกคนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันทุกคน บ๊ายบาย